สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Warpath นะครับ ซึ่งเราถึงพลังที่ สิบสอง ล้านจุดเจ็ดแสนแล้ว ใช่ป่ะ เออ สิบสองจุดเจ็ด นะเออนั่นแหละพูดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการวิจัยทหาร เป็นระดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมค่อยอัพดีกว่า ค่อยค่อยอัพไปตรงนี้ เพราะว่ามันยังไม่จำเป็น เพราะอะไรเนี่ยเหรอ ผมไม่ใช่สายเติมนะครับผม ทำไมถึงไม่จำเป็น เพราะว่ามันใช้กระสุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องเล่นแคมเปญบ่อยๆ ซึ่งพลังผมก็ไม่พอ ดู นี่ ผมติดอยู่ตรงนี้ อำนาจกองทหารที่แนะนำคือ แปด ล้าน แล้วดูอำนาจของผม ห้า ล้านจุดสิบหก พระเจ้า พระเจ้ามาก จะไปสู้ยังไงเนี่ย บี เอ็ม สองล้าน บี เอ็ม คันละสองล้าน คิดดู สู้ยังไง นะ เครียดเลย แล้วเราก็จะใช้วิธีในการรอนะผม รออะไร รอทรัพยากรนะ อัปเกรด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอดินเบิร์ก เราอยู่ที่เอดินเบิร์กนะจ๊ะ กำลังเก็บทรัพยากรอยู่ ดูแล้ว โอ้โห ขึ้น ขึ้นยี่แปดนะโคตรยากบอกเลย ยากเสงถ้าไม่ใช่สายเติม ดู เห็นอะไรไหม นี่ เหล็ก เอ บีม สามร้อยเก้าสิบแปด โคตรเยอะ แล้วคิดดูต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เป็นพัน ถ้าจะอัพทั้งหมดอ่ะ โคตรเยอะ ถ้าไม่ได้เติมจริงๆอ่ะ ต้องขยันหน่อยนะครับ สายฟรีเราจะมีปฏิบัติการอำนาจครอบงำ และตอนนี้เราได้ทำการ จะเก็บคูปองนะครับผม เราจะเปิด เรา เราจะเปิดทีละ หนึ่งร้อยใบนะ ใครจะเล่นสายสะสมก็ทำได้นะครับ ผมจะสะสมคูปองประมาณสักร้อยห้าสิบใบถึงสองร้อยใบ แล้วค่อยเปิด แล้วก็เป้าหมายในการอัพของเราเราก็จะอัพการป้องกันเมืองพื้นฐานนะครับ เพราะเรา เราเป็นสายฟรีนะครับ เราไม่ต้องไปเล่นทหารหรือว่าอุตสาหกรรมหรอก ในความคิดผมนะ ผมจะอัพการป้องกันพื้นฐานก่อน เน้นแบบความเร็วผลิตอะไรพวกนี้ นี่ความเร็วบรรทุกสั่งการนี่ นี่สนับสนุนทัน มันจะมีความเร็วเก็บด้วย แล้วก็พลังชีวิตของฐานเอาไว้แท้ง ถ้าไม่มีประโยชน์นะ แท้งไปเลย ประโยชน์ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ กองทหารของเราก็ เลเวล เก้าสิบ หนึ่งร้อย ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยอัพ ตัวข้างล่าง ผมเรียกเป็นสองดาวทองเนี่ยเรียกไม่ถูก นะจ๊ะ เรียกเป็นสองดาวทอง เหลือค่ายฟ้าค่ายหนึ่ง แม่งวัสดุชิ้นส่วนก็หายากเกิน จากใจสายฟรี ถ้าไม่เติมจริงนะครับ มันหายาก
Wanna shout me a drink? I don't think so, honey.
ไอ้แก้วเบียร์นี่ก็ประหยัดหน่อย เพราะว่า ได้สุ่มทีเดียว เกมไอ้นี่ต้องประหยัด ส่วนไอ้นี่ก็ต้องประหยัดนะ พลังงานพื้นฐานเนี่ย สิบสอง ยี่สิบ ช่วยได้เยอะในกิจกรรม เดี๋ยวก็มีกิจกรรมมีการ ด้วย นี่ คูปองมันอยู่ตรงไหน เก็บไปสร้างหกวัน ได้สิบใบ ดู นี่ ผมก็ยังอยู่อาสีเหมือนเดิมนะครับผม มีเปลี่ยนแปลงผู้นำนิดหน่อยนะครับ ช่องผมนี่จะเป็นการเล่นแบบทรหดมากนะครับ คือ ไม่ได้เติมอะ ไม่ได้เติมเหมือนช่องอื่นนะ เขาเติมกันเหมือนพวกช่องฝรั่งในวันนี้ก็เติมกัน เป็น หลักเจ็ดพันในวันนั้นนะ เราเล่นแบบความขยัน สายดองสายฟาร์มคู่เยอะๆคน สายฟรีนะผมอะ เล่นตามผมก็ได้ วันนี้บ่นให้ฟัง ว่าทรัพยากรมันการขึ้นแปดโคตรเยอะ โอเค ดู ร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม ยังไม่พอคิดดู โคตรเยอะ แล้วฟาร์มได้ทีละ กี่ เอ็ม ไม่รู้ได้ฟาร์มสิบ เอ็ม มั้ง ไม่ถึงด้วย โอเค วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเรื่องนี้แค่มาบ่นให้ฟังว่า มันขึ้น ว่าเราทำอะไร เราควรทำอะไร ในเกมนี้ ก็มีสรุปเลยคือ เราจะทำโครงการคูปองนะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงร้อยนะ ร้อยกว่าใบ แล้วก็ เราโครงการการป้องกันเมืองพื้นฐาน เราก็จะอัพไปด้วย อัพทั้งหมดเลย แล้วค่อยอัพย้อนกลับเป็นอุตสาหกรรมแทนนะครับ ไอเกมนี้มันยังไม่ปิดหรอก ก็อัพแบบไปเรื่อยๆนะครับ ช่างหัวมันนะครับ ไม่ต้องไปเร่งมัน โอเค ทำได้อย่างเดียวคือช่างหัวมันนะครับ ถ้าไม่มีเร่งเวลานะครับ ค่อยเร่ง เร่งไอ้พวกที่มันพีคๆดีกว่า โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไปได้ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณ ผมครับ ไปแล้ว